ยากาศการคัดเลือกทหารกองเกินก็คือ 1 ถึง
ครับ
12 เมษายนเมื่อวานนี้วันแรกสีสันเนี่ยจริงๆมีทุกปีนะคะ
เออ มีทุกปีและทุกที่เลยนะฮะ
ใช่อย่างที่สระแก้วเนี่ยเขาก็มีสาวประเภท 2 ที่มาร่วมจับใบดำมาร่วมคัดเลือกด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็สร้างความฮือฮาแล้วก็สร้างสีสันนะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าสวยมากด้วย
สวยมากไม่พอคุณเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งที่ก็คือที่สุราษฎร์ธานีมีหลวงพี่มาลุ้นใบดำใบแดงค่ะแล้วก็เมื่อจับได้ใบดำออกอาการยังไงไปดูภาพกันค่ะ
พี่ทหารเองก็แหมจะให้หลวงพี่เขาลุ้นจริงๆ
บิ้วไงคุณบิ้วไงก็ตื่นเต้นคนดูก็ส่งเสียงฮือฮานะคะหลายคนเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็ลุ้นไปพร้อมๆกับหลวงพี่ค่ะทีนี้เมื่อคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกินประกาศเป็นใบดำเนี่ย
<laughs> เออครับ ครับ
อย่างที่เห็นเลย
ตอนแรกหลวงพี่สงบอยู่ดี <laughs> หลวงพี่ก็ดีใจไปด้วย
ชูไม้ชูมือใหญ่เลยนะคะ
ใช่ค่ะก็นี่เป็นบรรยากาศการจับใบดำใบแดงของกองพันทหารปืนใหญ่ที่5จังหวัดสุราษฎร์ธานีกองเชียร์ก็ลุ้นกันใจหายเลยนะคะ
ครับ คุณดูพาดหัวของเราสุราษฎร์ธานีพระรอดแล้วนะโยม
<laughs> กลับไปบวชต่อ
<laughs> ท่านอยู่ใน
นะคะ
สมณเพศนะ
ค่ะไปดู
ใช่
ครับ
บรรยากาศกันต่อเลยที่ยะลากันบ้างนะคะ
ค่ะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงค่ะชายไทยที่ถึงเกณฑ์คัดเลือกก็พร้อมใจเข้ารายงานตัวกันคึกคักทีเดียวญาติมิตรให้กำลังใจล้นหลามเช่นเดียวกันแล้วก็รอลุ้นผลการจับใบดำใบแดงสนุกสนานค่ะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะคะส่วนในพื้นที่เขตอำเภอเบตงต้องการชายไทยเข้ารับราชการทหาร 61 คน
ครับ
จากผู้เข้ารับการตรวจเลือกทั้งหมดนะคะ
400 กว่าคน
401 คน
ไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับภายในหอประชุมอำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยมีชายไทยที่อายุ 21 ปีไปรายงานตัวต่อคณะกรรมการการคัดเลือกทหารบกจำนวน 279 คนโดยทางกองทัพต้องการเพียง 35 คนเท่านั้นนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยมีสาวประเภท 2 หลายคนนะฮะที่มารายงานตัวและก็แน่นอนครับก็ถือว่าเป็นสีสันอย่างมากให้กับการคัดเลือกทหารกองเกินนี่ผู้หญิงนี่นะ
ใช่ดูสวยมากเหมือนผู้
<laughs>
สวย
หญิง
สวยนะฮะ
จากเชียงใหม่ใช่ไหมคะดิฉันมีส่งเข้าประกวดนะที่สระแก้วอำเภอโคกสูงพาไปดูบรรยากาศค่ะคึกคักไม่แพ้กันไฮไลท์ของการจับใบดำใบแดงวันเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวให้ดูชมหน้าคุณผู้ชม
ครับ อ่ะฮะ ที่สระแก้วฮะ สวยไหม
เนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นอยู่นะคะ
สวยแน่ๆฮะนี
ไฮ่ไลท์คือ
เห็นไหมคะ
ทั้ง
นี่แหละค่ะ
ชุดแดงนี่เหรอคะ
<laughs>
นายกรวิทย์รักษาอายุ 21 ปีอันนี้เนี่ยเป็นหนุ่มสวยของอำเภอโคกสูงค่ะทีนี้หนุ่มๆหลายคนที่เขามารอคัดเลือกทหารก็คือหานะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากทราบว่านายกรวิทย์มาขอผ่อนผันเนี่ยหนุ่มๆบางคนก็ผิดหวังโดยเธอบอกว่าต้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครเพื่อหาเงินใช้หนี้ให้กับพ่อแม่ก็เลยไม่พร้อมที่จะคัดเลือกทหารนะคะสำหรับจังหวัดสระแก้วเนี่ยมีเขตปกครอง 9 อำเภอต้องการทหารเกณฑ์เข้าสู่กองทัพทั้งหมด 978 คนค่ะ
นะครับในส่วนของทหารเขาเปิดเผยออกมาแบบนี้นะประธานกรรมการตรวจเลือกของแต่ละหน่วยแต่ละจุดเขาบอกว่า บุคคลที่อยู่ในภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดเนี่ยหากเข้ามานะครับก็อาจจะทำให้กองร้อยเนี่ยโอ้โหฮือฮากันแน่ๆนะฮะดัง
ใช่
ค่ะ
นั้นในการคัดเลือกเข้ามาเนี่ยจะต้องตรวจสอบในเรื่องสภาพกายผิดเพศหรือไม่จะต้องให้คณะกรรมการตรวจสอบในเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นชายหรือจะแต่งหน้าทาปากเข้ามาคัดเลือกคิดว่าจะต้องได้รับการยกเว้นซะทุกคน
ค่ะ
ไม่ใช่นะครับบอกว่าทางทหารต้องตรวจสอบในหลายขั้นตอนการตรวจเลือกเนี่ยก็เรียกว่าต้องดูด้วยเพราะบางคนเนี่ยเขาแปลงเพศแล้ว
ค่ะ
บางคนแปลง 100% บางคนก็อาจจะแปลงไม่ 100% นะฮะแต่ก็ต้องตรวจสอบทั้งสภาพร่างกายและก็สภาพจิตใจด้วยนะครับ
ค่ะใช่
คือญาติๆเนี่ยเขาก็บอกว่าสนับสนุนให้ลูกหลานเนี่ยไปเป็นทหารเพราะว่าหนึ่งคือพอเป็นข้าราชการได้เงินเดือน 10,000
ครับ ได้เงินเดือน
ค่ะ
กว่าบาทแล้วก็ได้ฝึกชายชาติทหารให้มีความเป็นชายชาตรีด้วย
น่าภูมิใจนะนี่ญาติผมน้องชายผมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
ไปสมัคร
จะเดินเข้าไปรายงานตัวด้วยตัวเองธรรมดาบางคนอาจจะเกรงๆกลัวๆนะบอกเขาบอกไปถาได้เป็นก็จะเป็น
ใช่ มีห้ลายคนที่ตั้งใจอยากจะเป็นอาชีพเป็นทหารเลยนะคะได้รับใช้ชาติได้ตอบแทนสังคมประเทศชาติเนาะก็ชื่นชมนะคะไป
ครับ เท่นะครับ